ໄປສານສຽງບໍ? ອໍ ພາກັນໄປສານສຽງບໍລູກບໍ? ໂອ້ ຕັ້ງເຂົ້າຂ້າງໃນບໍລູກຫຼ້າ? ໄດ້ຫາຍໃຈໃນປາກຍັງຮ້ອນບູໆຢູ່. ເຮີ້ຍ ເອົາບໍ່ ບໍ່ອາບບໍ່ໄດ້ລູກຫຼ້າ. ໃສ່ເກີບປະ? ໃສ່ບໍ່ເກີບ? ກິນຫຍັງນຳປາກອະລູກ? ຫື? ໃນນຳປາກມີຫຍັງບໍ່ຄະ? ສະບາຍດີປ້າລຸງນີ້ ສະບາຍດີ. ເອະຈ້ະ ເປັນຫຍັງ? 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 ໂນ ໂນ ອີກໃດ ເອົ້າ ຖິ້ມຫັ້ນກວ່ານະ. ນອນຢູ່ເນາະ ໄດ້ເຮັດປາກ. ເຮີ້ຍ ໝວກນະ. ທັກທາຍສະບາຍດີເດີ້ປ້າລຸງເດີ້ ພົບພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງແມ່ນ້ອງເນເນ່. ຍັງໄດ້ໝວກນະລູກບໍ? ໝວກ. ອ້າວ ເຮັດໃຫ້ອີກແລ້ວນີ້ ເຮີ້ ອັນຫຍັງໝວກ ໃສ່ຢູ່ຫະ. ວ້າວ <laughs> ເອີ ຢ່ານ້ອງຫຼິ້ນກັນເນາະໝວກເນາະ. ໄປຫາໝວກກັນ ໄປຫາໝວກກັນເດີ້ ເດີ ແມ່ຢູ່ຖ້າເດີ້ ໄປຫາໝວກກັນເດີ້. ໃຫ້ອ່ານອ່ະ ມາບໍ່? ໃຫ້ນ້ອງໄວ້ສີພູ ໃຫ້ນ້ອງແຂ ນ້ອງອັນຕອນນີ້ລູກຫຼ້າ. ວ້າວ ສວຍ ເຂົ້າກັນເລີຍຈ້າ. ວ້າວ <laughs> ໃສ່ບໍ່ໄດ້ ເອົາມາ ໂດຍ ເອົາແຍ່ງໝວກກັນບາດນີ້ ເອົາ ເອີ ຂອງອີຫຼ້າເດ້ນີ້ ຂອງອີຫຼ້າເດ້ໃຊ່ນີ້ ນີ້ ນີ້ ມາໄວ້ປ້າໃສ່ໃຫ້ມາ ນີ້ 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 ເຂົ້າກັບໜ້າເລີຍ ເບິ່ງຫັ້ນ ຫັນຫາປ້າຢູ່ຫະ ຢູ່ ຢູ່ເອີຍ ມານະ ງົວນະລູກ ໄອ້ເບິ່ງຫະ ຫັນມາ ອູ້ ວ້າວ ເຂົ້າກັບຄົນເລີຍ ອັນນີ້ບໍ່ໝວກກັນນີ້ ເຮີ ເອີ ເຂົ້າກັບໜ້າເລີຍ ເຂົ້າກັບຄົນເລີຍ ໃຫ້ປ້າໃສ່ໃຫ້. ວ້າວ ວ້າວ.
ເອົາຫຍັງ? ໄປໃສ? ມີຫຍັງລູກ? ວິຕາມິນນະ. ບໍ່ໃກ້ລົດກະຢ່າ. ໃສ ໜໍ່ໄມ້ໃສ? ອໍ ອັນນັ້ນໝາກອັນນີ້ລູກ. ໝາກມີ້. ໝາກມີ້ອະ. ແມ່ນ ໝາກຂະໜູນ. ອ້າຍເບິ່ງວ່າ ມາເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ບໍ່? ເອົາພາລູກມາເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ປະ. ໃສ? ເອີ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ບໍ່? ວ້າວ ໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ບໍ່ທັນໄດ້ເກີດຊ້ຳ. ມີຢູ່ເຮີ້ຍ. ເອີ ມີບໍ່ລູກບໍ່? ມີບໍ່? ເອີ ມີຢູ່ນ່ະ. ໃຫ້ເບິ່ງເຂົາກ່ອນເບິ່ງ <laughs> ໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ພາກັນໄປໃສອີກ. ໄປ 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 ໄປຍ່າງໄປຊິໄປ. ເອີ ລະວັງມົດເດີ້ ລະວັງມົດເດີ້ລູກເດີ້. ລະວັງມົດເດີ້. ອ້າຍ ຢູ່ ມາ ມົດແດງດິບ. ມາ. ອ້າຍ ມົດ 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 ມົດ. ນີ້ ໃຊ່ ບໍ່ໃສ່ເກີບລູກຫຼ້າ ໃສ່ເກີບໄປລູກເອີ້ຍ. ໃສ່ເກີບລູກຫຼ້າ. ນີ້ ໃສ່ເກີບຄືນ້ອງນີ້ລູກ. ມາພີ້ລູກ ມົດແດງນະ ມົດແດງນະ. ໂອ້ໂຫ ມັນໃຫຍ່ຮັງໃໝ່ບໍ່ນີ້ ມຶງນີ້ ມັນກັດເອົາຈ້ານີ້. ມາພີ້. ເອງເອງ ເອງເອງ ບໍ່ລູກບໍ່. ໃສ່ໝວກມັນຊິໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ ໃສ່ໝວກแดง ใส่หมวกสีชมพูจ้า แต่ชุดไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่วันนี้ <laughs> ວ້າວ ໄດ້ລູກເນາະ. ເອີ ໄປກິນຢາປະ? ກິນຢາປະ? ໄປກິນໝ່ຳໆປະ? ບໍ່ເຂົ້າກັນເລີຍ. ມາທາງນີ້ ມາທາງນີ້ ມາ. ຢ່າມາຮ້ອນແດດນະພີ້. ມາທາງນີ້ລູກໄປ.
ว้าว สวยจังเลย เต้นอยู่ หาเต้นอยู่บัดนี้ ดึงดึง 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 ดึง เต้นกัน หับไปทางนี้
หับ หับ
ใส่ด้วย ว้าว
ไปทางนี้ไป ยังบ่ฮ้อนแดด ไป ไป มา ไป
เมื่อยให้กิน
เออ มาเก็บมายาลูกล่ะ เอ้า ไปถิ่มไป ไป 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 บ่ฮ้อนแดด ไปทางนี้แหละ ไป บ่ฮ้อนแดด ไป ไปกินยาไป หืม อยากน้ำบ่ ไป ไปกินน้ำลูกไป ไปกินยาไป ขึ้นกินยาไป ยา กินยาดีกว่าค่ะ <coughs> ไป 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 อยากกินน้ำบ่นี่ อยากกินน้ำบ่ลูก แม่เอาน้ำให้ก่อนเด้อ แม่เอาน้ำให้ก่อนเด้อ หยุดเด้อ นี่เด้อ ไปขึ้นกินยาแม่ไป ไป กินยาบ่ ไป ขึ้นไป ขึ้นบ่ นี่ล่ะ ไป ไปขึ้นเทิงอีกไป เอามากินน้ำมานะ อยากกินน้ำแม่นบ่
ปากกว้าง อ้าปาก เออ
กินยาง่ายเด้อ
อ้าปากนี่ หนึ่ง สอง สาม อ้าปากไว้ อ้าปากกว้าง เอา กลืนบัดนี้ เออ โอ้ เก่ง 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 อ่ะ กินน้ำบัดนี้อ่ะ
กินน้ำติ
อ่ะ กินน้ำนะ
ดูดน้ำก่อน
กินน้ำอ่ะ น้ำแต่คืนนี่ แซ่บอยู่บ่ เอาตบมือให้ตัวเองดีกว่า
ยูกินยาเก่งแท้ลูกหล่ะ
เอาตบมือให้ตัวเองมานี่ เอ๊
ขี้อยากอาบน้ำได้ มื้อนี้ให้อาบให้เนาะ
พังพัง
อากาศร้อนซับ
มันยังเว็นอยู่ล่ะ มันยังอาบล่ะ มันยังแดดอยู่
เจ้าอาบอยู่ บ่ต้องอยากอาบน้ำอีก
เอาทิชชู่ไปดูไป เอาทิชชู่ไป เอาทิชชู่มาเช็ดไปดูไป กินง่ายอยู่ ถือว่ากินง่ายอยู่
กินยาง่าย
อ้าปากเถอะลูก ไป เอาทิชชู่ให้แม่นะ แม่เช็ดนี่มุดมา
นี่ฉันว่ากินยาแล้วไห้ก่อนเลย นี่กินยาบ่ลูก ยาแก้ไห้บ่
มีไว้ใส่ เอากระดาษทิชชู่มาลูก
ยังอีกแล้ว ยังไปให้ชู่อยู่ ยังอาบน้ำได้นี่กะ เอาเกิบบ่ ถอดเกิบบ่ลูก มา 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 ถอดเกิบมา
นี่เอากระดาษทิชชู่ทานะลูก
ถอดเกิบบ่ลูกบ่ คนสวยอยากอาบ อยากเกิบ ถอดเกิบได้นี่
ไปลงมา
น้ำ
ไปลงมา
คนสวยพร้อมเก่ง พร้อมกินยาก็เก่งนี่ ลาบูบู
ลาบูบู ลาบูบู ลาบูบู
ลาบูนะเอ้ย
ยูริ ให้ยูริเด้ ยังไม่ไปเอากระดาษชู่ไม่ทานในตาเช็ดยานี่ ไป แค่ไหนเนี่ย กลัวไหมนี่ เอากระดาษชู่ไม่ทาตา
ข้าวบ่ค่อยกินได้เด่น แต่ว่า
ขึ้นบ่ได้ขึ้น
แต่ว่าหากินแนวๆ แบบว่านั่นน่ะกินอยู่บ่ขาดปากเนาะ ข้าวน่ะบ่ค่อยกิน
ขอบใจ ไปเด้อ กินบ่ยาแก้ไอน่ะ มันเป็นหยัง มา มา ทานให้กินมา
เอา บ่กิน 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 เออ บ่มีกิน บ่กินน่ะ ไอ้ถามบ่ได้เป็นหยัง เนี่ย อยู่จะเฮ็ดหยัง
ขึ้นทางนี้สิล่ะลูก ขึ้นทางนี้
อยากปีนใช่บ่ ตายแล้ว ลูก
ปีนยังดีหน่อยนี่ก็ได้
อ่ะ พาน้องปีนไป พาน้องปีนลงไป บ่ได้มีดอก บ่มีดอกยาไอ บ่มีดอกยาแก้ไอ บ่มีดอก
นี่ นี่ นี่
ไปใส่กินวะ อีด่าบ่ได้เป็นหยังเนาะลูกเนาะ นี่บ่ได้เป็นหยังเนาะลูกเนาะ อยู่เด้อ อยู่เป็นหวัดน่ะ อยู่เป็นหวัด
โตหุ้มเนี่ย
เป็นหวัดในเอวนี่ ไอ้ใช้สอดกับมาจิตยังขึ้นสั้นบ่น่ะ เอา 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 โน่ โอ้ เอาหัว หัว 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 ระวังหัว เอาไปอีกนะ ยื้อไปเลย ยู ยู หยุดก่อนสิ
เอาบ่
เอา เอา คือยังคนจะเอาอะ
เอาขึ้นไปพุ่นน่ะ บ่เอา เอาหมุนเข้าไปยังไงลูก โอ้ย
เบิ่งแน่ป้าลุงเอ้ย เบิ่งแน่ ไปแอบป้าคัดป้า เพิ่นอยากอาบน้ำเลย บ่สบายอยู่เนาะ นี่ขี้มูกอะไร มันขี้มูกไอ้เกิบมือดังอยู่ เบิ่งแน่ นี่ก็เบิ่งแน่ ไปสานเสียงบ่ อ๋อ พากันไปสานเสียงบ่ลูกบ่ โอ้ ตั้งเข่าข้างในบ่ลูกล่ะ นี่หายใจเลย ปากยังฮ้อนบูๆ อยู่ เฮ้ย เอาบ่ บ่อายบ่ใช่ลูกล่ะ
น้ำมันจะยาได้ขนาด เออ เป็นหวัดเป็นไข้
เจ้าประสานเสียงกันคักเนาะเจ้าเนาะ
เห็นน้ำตา เห็นน้ำตา เบิ่งน้ำตา พอได้ลูกหน้าแดงหูน่ะลูก
ได้กินยาจักพักก็หลับแล้วนี่
วันนี้นอนมื้อ
ມັນຫຍັງໜໍ ລູກຫຼານໜໍ.
ຕື່ນມາລູກຫຼັບ ນອນລຽງຂາ.
ລູກກະຫຼັບ ແມ່ກະຫຼັບບໍ່
? ແມ່ຫຼັບ.
ເອ ຢາກອາບນ້ຳ.
ແມ່ກະຕົກລົງຂ້າງນັ້ນນະ.
ມືແມ່ຢູ່ແຖວນີ້ຕິ ກົວອາບບໍ່ທັນເດ້ລູກເອີຍ. ຕົກນະ. ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່.
ກ່ອນນະ.
ອາບກະຢ່າ ອາກາດມັນຮ້ອນໆ ອ້າວໆ ນີ້ນາ. ເກັບເງິນຫາເງິນເກັບໃຊ້ໜີ້ຢູ່ໄດ້ນີ້ນາ ໂທລະສັບນີ້ນາ. ເອີ ເຈົ້າຊິຕົກແຕກໄດ້. ເອີຍ ຈະອາບເດ້ ນ້ອງກໍຢາກອາບນ້ຳ. ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງແທ້ເຮີ້ຍ. ບໍ່ ບໍ່ ອັນນີ້ເດ້. ບໍ່ແມ່ນ.
ຢາເຊົາແລ້ວ.
ຢາເຊົາແລ້ວ. ໃສ່ອັນນີ້ແມະ ສະບູຜັກອັນສີຂຽວເດ້. ຍັງລູກ ປ້າປ້າໄປໃສ?
ປ້າປ້າ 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 ປ້າປ້າ.
ແນວຂອງເຂົາ ສະບູຜັກອັນນີ້ນີ້.
ແມ່ມີ ມາມີ
ອັນເມຍເປັນແອຫັ້ນໄດ໋.
ມາມີ ມາມີ ມາ
ສະບູຈັ່ງດື່ມເລີຍ. ອໍແກນິກ. ຫງາຍຫຼັງນະເຮີ້ຍຕາຍ. ເອວ ເອວນີ້ເອວເທົ່ານັ້ນຢູ່. ວ້າວ ດູດິ ຂົນຈະມູກຄົມບໍ່ນີ້ເຮີ ໄດ້ເຮັດບໍ່ ໃຫຍ່ມາ ຊິໄດ້ເຮັດຢູ່ບໍ່ນີ້ເບິ່ງຫາ ເຮັດຢູ່ບໍ່ ໄດ້ເຮັດບໍ່ ຮະ ໄດ້ເພີ່ມເຕີມຢູ່ບໍ່ເບິ່ງຫາ.
ຕາຍບໍ່ມີຕະຊູ.
ຢາກຈະເພີ່ມເຕີມແອວແມ່ນະຮະ ມື້ນີ້ນະ. ອີຫຼ້າຊວນໄປໃສ ປ້າ ປ້າແທ້ ຮະ ຢາກໄປໃສລູກ ໄປໃສ ນອນໄປ ໄປນອນຢູ່ໄປ ຫ້ອງໄປ ໄປ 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 ໄປບໍ່?
ໝໍຂີ່ລົດອອກມາໃຫ້ກູ
ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍດຶກດັກໃຜມື້ນີ້ ເພາະເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍສະບາຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຊ້າປານໃດ 50 ນະນີ້ເນາະ.
ໄປແລ້ວ 50 ຍັງເຫຼືອ 50
ແລ້ວບໍ່ລູກບໍ່?
ແມ່ນ ຕອນນີ້ຍັງເຫຼືອ 27.
ດຽວກໍຂາຍລູກໄດ້ນີ້ຕິ. ເອົ້າ ຍັງໄງເລີຍ ເບິ່ງແນ່ ຍັງນີ້ກັບເບິ່ງແນ່ນະ ເຫຼືອຈັກ 10% ບໍ່ ຍັງຊະນີ້
ຍັງເຫຼືອຢູ່ 20%
20% ບໍ່ນີ້ ບໍ່ລູກບໍ່? ອ້າຍ.
ຫື? ເປັນຍ່ຽວ ອັນນີ້ ຫົວເກີບ. ເອີ ຫຍັງລູກຫຼ້າ? ຮະ? ຮະ? ຍ່ຽວ ຍ່ຽວ ຈະຍ່ຽວໂລດຈ້າ ຍ່ຽວໃສ່ເພີດໂລດ ເອື້ອຍຍ່ຽວເດ້. ເອື້ອຍບອກເອື້ອຍຍ່ຽວຫັ້ນນະ. ເອີ ຫັ້ນ ຫັ້ນ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງ? ຂີ້ມູກຍ້ອຍໜັງໄຫ້. ໃຊ່ລູກ ໂອ້ ປຶ້ງ ເອົ້າ ລົ້ມໄດ້ ລົ້ມໄດ້. ນັ່ງລົງບາດນີ້ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ. ອ່ະ ໂຍນລົງໄປຍັງລູກນະ. ສຸດ
ແລ້ວ
ຍ່ຽວ ເອື້ອຍຍ່ຽວ. ເອື້ອຍຍ່ຽວ ເນ່ ເນ່ ເກັບຖົງຂະໜົມໄປຖິ້ມຂະຫຍະໄປລູກໄປ. ຖິ້ມຂະຫຍະເດີ້. ມີແຕ່ໃບໄມ້ນະ ລົມປິວມາ. ເອີ ໂຕນັ້ນພ້ອມລູກຫຼ້າ ໂຕໃຕ້ໂຕະຫັ້ນເດີ້. ໃຕ້ໂຕະນີ້. ນີ້ ນີ້ ເກັບມາລູກຫຼ້າ. ແມ່ນ ຖິ້ມເລີຍ. ເກັ່ງ. ຮະ? ນີ້ຂຶ້ນເທິງບໍ່? ຂຶ້ນໄປໃສ່ໄປ ຂຶ້ນກ່ອນ. ນ້ອງຢູ່ນີ້ຢູ່. ໄປຫາສາວເດີ້. ເຮີ ເຮີ ເຮັດຫຍັງອີກ? ສາວໃຊ່ສາວ ສາວໃຫ້ເປີດຕູ້ແດ່ສາວ. ເປີດຕູ້ໃຫ້ເດັກນ້ອຍແດ່. <laughs> ຊຶ້ງແດ່. ເອີ ເອີ ຕາປຽກເລີຍ. ສາວ ເອີ ໃຫ້ສາວ ເອີ້ນສາວເປີດຕູ້ໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນ. ສາວ ເອີ້ນແມ່ເຈົ້ານະ ເອີ້ນແມ່ຊິດອກ. ແມ່ມີ ສາວ. ແມ່ຢູຣິ ແມ່ຢູຣິເອີຍ ຊິ. ໄຂ້ບໍ່ຄ່ອຍສົດໃສປານໃດມື້ນີ້. ມີແຕ່ນ້ຳຫູນ້ຳຕາ ມັນເອື້ອຍກັບນ້ອງໄຫ້ຢູ່ຊິ ວົນໄປວົນມາຢູ່.
ຕຳ
ຕຳ.
ໃສລູກ ໃສ ໃສ. ວ້າຍ ດິນໄໝ້ບໍ່? ຮະ ລະວັງຕົກລູກຫຼ້າ ຄ່ອຍລົງມາ. ມາຖິ້ມ ມາຖິ້ມຂະຫຍະ. ນ້ອງເອີ້ຍ ນ້ອງ ນ້ອງ ມາພີ້ລູກເອີ້ຍ. ຖິ້ມຂະຫຍະ ຖິ້ມຂະຫຍະ. ເອີ ແມ່ໃຫ້ແມ່ໂຕຈູດ. ມາ ອອກມາ ບາດນີ້ອອກມາ ໝິນ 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 ໝິນ. ໄວ ໄວ. ເຂົ້າໄປຍັງລູກນະ ມັງນັ້ນນະ. <laughs> ມັນເຕັມແລ້ວ ມັນເຕັມແລ້ວ. ໄວບໍ່ລູກບໍ່? ເອົ້າ ຂະໜົມບໍ່ກິນກະເທະຖິ້ມມາ ຖິ້ມມາ ໝໍນີ້ຕາຍ. ມາໃຫ້ແມ່ກິນມາ. ແນ່ນເນາະລູກເນາະ. ຫັ້ນ. ດຽວມົດກໍມາກັດຕີນກັດມືຫັ້ນນະ ມັນຫວານຫັ້ນ. ນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບຢູ່ຫັ້ນ. ໃສ່ເກີບຈະພົດເອົາເພິ່ນນະ. ໂອ້ຍ ຝຸ່ນ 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 ແມ່ປ້າຊັກແລ້ວແລ້ວໂຕນີ້. ວ້າວ ແຊບບໍ່ກິນຂະໜົມ? ແຊບບໍ່ກິນຂະໜົມເຫີ? ໄຫນ? ເບິ່ງໃກ້ໆ. ມັນຊິຮອຍນ້ຳຫູນ້ຳຕາ. ເຫັນບໍ່ລູກ? ຮະ? ມັນຊິຮອຍນ້ຳຫູນ້ຳຕາ. ສົ່ງເອື້ອຍເນ່. ແມ່ນ. ເກັບເຂົ້າລູກຫຼ້າ ເກັບໃສ່ຕະກ້າ ມັນຝົນລົງມາກະຢ່າ.
ໃຊ້ຟ້າວເນາະ. ເຫຼືອແລ້ວ ມັນຄ່ຳເລີຍ. ເອົ້າ ເຫັນຫົວນ້ອງກ່ອນນະ <laughs> ເນາະ. ນ້ອງກໍເຈັບແລ້ວເຫັນບໍ່? ໄອ້ເບວກາຍ ໄອ້ເບວໄປແລ້ວບໍ່ ໄອ້ເບວ? ໄດ້ຢູ່ ລົມບໍ່ໄດ້ແຮງ. ມີຂະຫຍະນີ້ ໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ຫື? ຖົງໃຫຍ່ໄດ້ ໃຫ້ເກີບກ່ອນລູກ ຢູ່ ໃຫ້ເກີບກ່ອນ ຊິໄປນຳແມ່ບໍ່? ໄປບໍ່? ໃຫ້ເກີບເຈົ້າເດ້ລູກ ໃຫ້ເກີບເຈົ້າເດ້ ແມ່ ໃຫ້ເກີບລູກຢູ່ໃສສິ ບໍ່ໄປຢ່າລູກ. ເຊື່ອຟັງໃຫ້ວັນນີ້ເວີຍ. ຕຶມ ໄປແລ້ວ ມາຈູດນີ້ ມາຈູດຂີ້ເຫຍື້ອໄດ້ລູກ ໄປແລ້ວ. <laughs> ມາຮ້ອນຕີນໄດ້ລູກ ມາກ່ອນ ແມ່ມາແລ້ວ. <laughs> ເອີ ມັນປິດໄດ້ບໍ່? ເປັນຫຍັງຄືປິດບໍ່ໄດ້ລູກ? ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ແລ້ວ ແມ່ມາແລ້ວ. ພວກເອື້ອຍກໍຄຸມປິດຝາຍ. ນົບແມ່ແດ່ແມ່ລູກລະ. ເອີ ເອຍ <laughs> ເອຍ ຈັກເອຍ ມັນໝິ່ນບໍ່ ມັນໝິ່ນບໍ່? ເອຍ ມັນໝິ່ນບໍ່ ເອຍນະ? ຮະ ມັນໝິ່ນບໍ່ລູກ?
สบายดีป้าลุงดู สบายดีเนาะ เน่เอ้ย เนเน่ เน่เอ้ย คงสิบ่นั่นน่ะเนาะ อยู่ในกล่องพุ่นเนาะ แล้วก็แม่เน่สิได้ลาป้าลุงไปก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีเด้อ บ๊ายบาย ยูริเอ้ย